สวัสดีครับนักเรียน นี่คือ อี พี หนึ่ง ของบทเรียนออนไลน์ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ เรื่องการเจริญเติบโต และระบบอวัยวะภายในของมนุษย์ จากนี้ครูจะนำนักเรียนไปพบกับแบบทดสอบก่อนเรียน ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับ อี พี หนึ่ง วันนี้เราจะพบกันในช่วงเวลาสั้นๆ ขอให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันและก็ตั้งใจนะครับ ถ้าบังเอิญนักเรียนไม่ทัน นักเรียนสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับแบบทดสอบก่อนเรียนครับนักเรียนไปดูคำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียว ข้อหนึ่งครับ ร่างกายคนเรามีการเจริญเติบโตเมื่อใด ก หลังจากลืมตาดูโลก ข หลังจากการปฏิสนธิ ค หลังจากมีอายุหนึ่งสัปดาห์ ง หลังจากอายุหนึ่งปี เลือกคำตอบเลยครับข้อสอง ลำดับการเจริญเติบโตของร่างกายเราจะเป็นไปตามข้อใด ก วัยเด็ก วัยทารก วัยรุ่น ข วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น ค วัยรุ่น วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ ง วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยรุ่น เลือกคำตอบครับมาพบกับข้อสาม ถามว่า ข้อใดที่เราไม่อาจถือเป็นเกณฑ์วัดความเจริญเติบโตของร่างกายได้ ข น้ำหนัก ข ความยาวของเส้นผม ค ความยาวของลำตัว ง ส่วนสูง เลือกคำตอบครับ ข้อสี่ โดยทั่วไปเมื่อเราอยู่ในวัยเรียนเรามักจะวัดการเจริญเติบโตของร่างกายโดยใช้ค่าอะไร ก ความยาวของลำตัว ความยาวของแขนขา ข ความยาวของเล็บมือเล็บเท้า ค จำนวนฟันน้ำนม จำนวนฟันแท้ ง ส่วนสูง น้ำหนัก เลือกคำตอบได้เลยครับ ข้อ ห้า ในช่วงวัยใดที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจ ก วัยทารก ข วัยเด็ก ค วัยรุ่น ง วัยผู้ใหญ่ นักเรียนเลือกคำตอบครับ ไปดูข้อ หก ครับนักเรียนครับ ถามว่าส่วนใดของร่างกาย ที่ไม่มีมาพร้อมกับการคลอดจากท้องมารดา กอตา ขอหู คอจมูก งอฟัน เลือกคำตอบครับ ข้อ เจ็ด นักเรียนควรวัดการเจริญเติบโตของร่างกายอย่างไรจึงจะเหมาะสม กอทุกวัน ขออย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง คออย่างน้อยเทอมละหนึ่งครั้ง งอทุกปี เลือกคำตอบครับ ข้อ แปด ลักษณะร่างกายเริ่มมีการเสื่อมเกือบทุกระบบ ผิวหนังเริ่มเหี่ยวย่น ไม่เต่งตึง เป็นลักษณะของวัยใด ก วัยรุ่น ขอวัยผู้ใหญ่ คอวัยทารก งอวัยชรา ตอบครับ ข้อ เก้า ลักษณะ สัดส่วนความยาวของศีรษะต่อลำตัวเป็น หนึ่งต่อสี่ แขนขาสั้นหดอยู่แทบตลอดเวลา กล้ามเนื้อ มีน้อย เป็นลักษณะของวัยใดครับ ก วัยทารก ขอวัยเด็ก คอวัยรุ่น งอวัยชรา ตอบครับ และข้อ สิบ สุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดที่มีต่อการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ได้แก่สิ่งใดบ้าง ก การรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ข การออกกำลังกำลังกายสม่ำเสมอ ค การพักผ่อนให้เพียงพอ งอ ข้อกขอและคอถูก และเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในช่วงเวลาแรกของ อี พี หนึ่ง แล้วเราค่อยไปเจอกันใน อี พี สอง ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ช่วงนี้สวัสดีครับ